สวัสดีค่ะวันนี้เบลจะทำแกงส้มกินนะคะ ก็เลยจะมาพาทำพริกแกงส้มนะคะทำเก็บไว้ในตู้เย็นกินได้นะคะ อันนี้จะเป็นพริกแกงส้มภาคกลางนะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็จะมีกระเทียมนะคะ อันนี้เบลทำแค่พอกินวันนี้นะคะ กระเทียม1หัว หอมแดง6หัวผ่าครึ่ง กระชายที่เห็นนี่ประมาณ30กรัมนะคะ หรือว่าประมาณ หั่นให้ได้ประมาณ2ช้อนถึง3ช้อนโต๊ะนะคะยิ่งใส่เยอะยิ่งหอมนะคะกะปินะคะ1ช้อนโต๊ะ อันนี้เบลใช้พริกแห้งนะคะพริกแห้งแช่น้ำอยู่แต่ว่าพริกแห้งมันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่เนาะเบลก็เลยเพิ่มความเผ็ดด้วยการจะใส่พริกแดงสดไปด้วยนะคะ ถ้าใครไม่กินเผ็ดพริกแดงอันนี้ไม่ต้องใส่นะคะ ใส่แต่พริกแห้งก็พอนะคะ แล้วก็จะมีเกลือนะคะ เราจะนำทุกอย่างไปปั่นนะคะ หรือใครมีโคกหินตำก็ใช้โคกหินนะคะ เพราะว่าการตำมันจะ หอมมากกว่าการปั่นนะคะ เราจะนำทุกอย่างลงไปปั่นนะคะ ที่เห็นเครื่องปั่นเลอะนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ เบลเพิ่งปั่นพริกกิมจิเสร็จนะคะ เพราะเบลจะทำกิมจิด้วยก็เลยพริกเหมือนกันก็เลยไม่ได้ล้างนะคะ ใส่ ไปเลยค่ะกะปิ กระเทียม หอมแดงใส่ลงไปให้หมด ที่จริงพริกแกงส้มภาคกลางก็มีแค่นี้นะคะ ใครที่เกียจปั่นบ่อยก็ทำเก็บไว้ในตู้เย็นได้ค่ะ แต่พริกแกงส้มเขาจะอยู่ไม่นานเหมือนพริกแกงเผ็ดนะคะ พริกแห้งแช่น้ำค่ะ ความเผ็ดตามชอบนะคะ จากนั้นนะคะตามด้วยเกลือนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เราจะเอาทุกอย่างไปปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ นี่นะคะพริกแกงส้มนะคะเบลก็จะปั่นประมาณนี้นะคะ เห็นไหมที่จริงสีจริงๆเขาสวยกว่าในวิดีโอนะ สีส้มเลยแหละ วิดีโอมันทำไมสีเป็นอย่างนี้ไม่รู้อะ ลองปรับหน่อยสิ เนี่ยสีจริงสีมันอันนี้สีจริงๆก็เลยสีแบบนี้ ปั่นเสร็จแล้วนะคะพริกแกงส้มนะคะ ก็นำไปแกงได้เลยนำไปแกงก่อนจะแกงก็เดี๋ยวต้มปลาโขกใส่นิดหน่อยนะคะ ส่วนที่เหลือที่เราทำไม่หมดก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นปลาที่เบลต้มเสร็จแล้วนะคะ เบลก็แกะเอาแต่เนื้อนะคะ จะเอาใส่ไปในพริกแกงส้มนะคะ อย่างนี้นะคะเบลจะใส่ลงไปนะคะ แล้วเอาไปปั่นต่อนะคะ ปั่นให้ เนื้อปลากับพริกแกงส้มเข้ากันอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าใครตำก็ เอาเนื้อปลาใส่ครกแล้วก็ตำรวมกับพริกแกงได้เลยนะคะ อันนี้คือขั้นตอนที่เราจะเอาไปแกงแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าจะเก็บไว้ในตู้เย็นไม่ต้องใส่เนื้อปลานะคะ จากนั้นนะคะ ต้มน้ำให้เดือดแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นพริกแกงกับเนื้อปลาที่เราปั่นละเอียดแล้วนะคะ ที่เห็นเยอะๆนี่เยอะเนื้อปลาด้วยนะคะ เราจะนำใส่หม้อเลยนะคะ นี่นะคะ น้ำแกงเราก็จะข้นนัวแบบนี้เลยนะคะ เราจะเคี่ยวไปสักพักหนึ่งนะคะ ประมาณ10นาทีนะคะ ปล่อยให้เขาเดือดแรงๆไปเลย หลังจากที่น้ำแกงเราเดือดมาได้สักพักนึงแล้วนะคะ เราก็จะชิมดูนะคะ ว่าเขาเค็มไหม เพราะก่อนหน้านี้เราก็ได้ใส่เกลือลงไปในเครื่องแกงแล้วนะคะ ถ้าไม่เค็มเบลก็จะเติมเกลือลงไปนะคะ กับน้ำปลานะ ตามด้วยน้ำปลา พอเราปรุงรสที่เราต้องการได้แล้วนะคะ เราก็จะใส่ปลาลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ผักสุดท้ายนะ เพราะผักสุกง่ายนะคะ ส่วนน้ำมะขามเปียกเราจะใส่ที่หลังสุดนะคะ จากนั้นนะคะเราจะใส่เนื้อปลาไปนะคะ ใครกินปลาอะไรก็ใส่ไปได้เลยนะคะ เราต้องใส่ตอนที่น้ำเดือดแบบนี้นะคะ ใส่ไปแล้วห้ามคนนะคะ เดี๋ยวจะคาวนะคะ พอใส่เนื้อปลาไปแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผักลงไปเลยนะคะ เพราะปลาก็สุกง่ายเหมือนกันนะคะ เบลนี่เบลแกงส้มผักรวมนะคะ ใครกินผักอะไรก็ใส่ได้เลยนะคะ ผักที่เบลใช้วันนี้นะคะ เบลก็จะใช้ดอกกระหล่ำปีนะคะ
我把那个
แล้วก็กระหล่ำปี แล้วก็ผักกวางตุ้งนะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาวเนาะ
我没有，我们先跑了。
เดี๋ยวเรารอให้ผักสุกนะคะ เราจะเอาน้ำมะขามเปียกนะคะ ใส่ลงไป ว่าจะแกงนิดหน่อยนะเนี่ย แกงไปแกงมาล้นหม้อทุกที เป็นคนที่มือหนักมากอะ่ะ เวลาทำอะไรชอบทำเยอะๆ เฮ้ย ถ้าขายของคงจะเจ๊งเนาะแบบนี้ <laughs> ผักสุกนะคะ เราจะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะคะ สุดท้ายเลย ความเปรี้ยวปรับเอาตามชอบนะคะ
我来这样干过，他们一定有。
ตอนนี้นะคะ แกงส้มเบลก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดไฟแล้ว เห็นไหมน้ำข้นมาก ที่เบลคนเนี่ยเพราะว่าปลาสุกแล้วนะคะ ถ้าปลายังไม่สุกห้ามคนนะคะ จะคาวมาก ใครกินรสไหนปรับได้ตามชอบเลยนะคะ ถ้าใครอยากให้หวานๆหน่อยก็ใส่น้ำตาลได้นะคะ แต่เบลพอแล้วนะคะ เดี๋ยวความหวานจากผักมันจะออกมาเองนะคะ แซ่บ ดูดิ น้ำนัวๆเลยค่ะ ยิ่งอุ่นยิ่งอร่อย
เชิญตา